สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ การเดินทางที่แบบไม่ธรรมดาเลยจากจุดที่เขาเองเรียกว่าติดลบเลยนะ ไปสู่ความสำเร็จทางธุรกิจ แล้วก็เปลี่ยนเส้นทางมาสู่โลกของความเชื่อศรัทธาต่างๆ พร้อมกับเอ่อข้อกังขาหรือเสียงวิจารณ์จากสังคมด้วย นี่แหละค่ะเรื่องที่เราจะมาค่อยๆ แกะรอยกัน เอาละค่ะ เรื่องนี้มีหลายมิติเหมือนกันนะ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ต้นทางของเขาเลยดีกว่า ย้อนไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ อาจารย์เอเนี่ยเขามาจากครอบครัวเกษตรกรที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ฐานะทางบ้านก็เอ่อค่อนข้างยากจน เขาเป็นลูกคนสุดท้องมีพี่น้อง สาม คน พ่อแม่ก็ทำอาชีพรับจ้างทั่วไป ชีวิตวัยเด็กก็เลยค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่ถึงจะลำบากนะคะ เขาก็มีความฝันตั้งแต่เด็กเลยอยากเป็นนักธุรกิจให้ได้ ก็เลยต้องทำงานเอ่อรับจ้างสารพัดอย่างแบบทำอาหารทำขนมไปขายที่โรงเรียน เพื่อจะหาเงินส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรีได้สำเร็จ เรื่องสู้ชีวิตตรงนี้นี่ก็น่าสนใจนะคะ
ครับ คือการที่เขานำเสนอเรื่องราวชีวิตวัยเด็กที่ลำบากเนี่ย มันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากเลยนะ ในการสร้างภาพลักษณ์ คือมันทำให้คนรู้สึกเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เกิดความผูกพันทางอารมณ์ได้ โดยเฉพาะกับคนที่อาจจะมีประสบการณ์คล้ายๆกัน มันเหมือนกับการบอกว่า เออ เขาเข้าใจนะความลำบากเนี่ย ซึ่งมันก็จะดูเอ่อ contrast กับชีวิตปัจจุบันที่ดูร่ำรวย มาเลยทำให้เรื่องราวเขาน่าสนใจขึ้นไปอีก
ค่ะ แล้วพอเรียนจบเขาก็เข้าสู่โลกธุรกิจเลย เริ่มจากขายสบู่ออนไลน์ก่อน แบรนด์ชื่อ Neon White ของบริษัท Neon White Thailand จำกัด
อ๋อ สบู่นีออนไวท์นี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วเขาใช้โมเดลธุรกิจที่เรียกว่า drop shipping ด้วยนะคะ คือไม่ต้องสต็อกของเอง เป็นตัวกลางขายอย่างเดียว ให้ผู้ผลิตส่งตรงถึงลูกค้าเลย
อืม อืม เข้าใจได้ครับ ลดความเสี่ยงไปเยอะ
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ คือกลยุทธ์การตลาด เขาไม่ได้ใช้ดารานะคะ แต่ใช้ชาวบ้านจริง ๆ ที่มีปัญหาผิวคล้ำ อย่างชาวนา ช่างซ่อมรถอะไรแบบเนี้ยมาเป็นพรีเซนเตอร์ เพื่อให้ดูจริงเข้าถึงง่าย
โอ้โห อันนี้ฉีกแนวดีนะครับ ไม่เหมือนใครเลย
ค่ะ ถือว่าแตกต่างแล้วก็เออได้ผลดีมากเลยตอนนั้น แล้วธุรกิจสบู่ของเขาก็โอ้โห ประสบความสำเร็จมาก มีรายงานว่าทำยอดขายได้ถึง สามร้อย ล้านบาท
สามร้อย ล้าน
ค่ะ ไม่ธรรมดาเลย ความสำเร็จตรงนี้มันก็พิสูจน์ให้เห็นความสามารถทางธุรกิจของเขาได้ชัดเจนเลยนะคะ ซึ่งมันก็สร้างความน่าเชื่อถือให้เขาก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมาทำทางสายความเชื่อทีหลัง การใช้โมเดล dropshipping ลดต้นทุน แล้วก็การตลาดที่เจาะกลุ่มชาวบ้านตรงๆ เนี่ย แสดงว่าเขาเข้าใจตลาด เข้าใจลูกค้าดีมากๆเลย ซึ่งทักษะตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ดูเหมือนจะเอามาปรับใช้กับธุรกิจสายมูต่อด้วย
อืม แต่ชีวิตก็มีขึ้นมีลงนะครับ หลังจากสำเร็จมากๆแล้ว เขาก็เจอช่วงที่เขาเรียกว่าชีวิตติดลบ เขาเล่าว่าเคยถูกหุ้นส่วนโกงจนแทบหมดตัวเลย แล้วก็เจอปัญหาหนี้นอกระบบ โดนตามทวงหนี้ถึงขั้นเอ่อทำร้ายร่างกายก็มี เหลือเงินติดตัวแค่ หกสิบ บาทเอง
โอ้โห หนักเหมือนกันนะคะเนี่ย
แล้วก็ยังมีผลกระทบจากเศรษฐกิจซบเซาทำให้ธุรกิจเดิมก็หยุดชะงักไปเลย ครับไอ้เรื่องความล้มเหลวเนี่ยในแง่ของการสร้างเรื่องเล่า มันสำคัญไม่แพ้ความสำเร็จเลยนะ คือมันเหมือนสร้างปัญหาขึ้นมาก่อน แล้วเดี๋ยวทางออกจากสายมูเนี่ยจะเข้ามาตอบโจทย์พอดี
อ๋อ เป็นการปูเรื่องว่างั้นเถอะคะ
ครับ มันทำให้เขาดูน่าเห็นใจ แล้วก็อาจจะสร้างความไว้ใจกับคนที่กำลังลำบากเหมือนกัน คือถ้ามองในมุม personal branding เนี่ยครับ การเรียงเรื่องตั้งแต่จนสำเร็จและก็ล้มเหลวเนี่ย มันดูเหมือนถูกร้อยเรียงมาอย่างดีเลย เพื่อจะสื่อว่าเนี่ยผมเคยแย่สุดๆมาแล้ว แต่พอเจอทางนี้ก็กลับมาได้ คุณก็ทำได้ อะไรทำนองนั้น มันก็ทรงพลังดีนะ แต่ก็ชวนให้เราคิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่ตั้งใจหรือเปล่า
ค่ะ จากจุดที่เขาบอกว่าต่ำสุดเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย คือการก้าวเข้าสู่เส้นทางสายมู
ครับผม
การเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นหลังความล้มเหลว เขาเล่าว่าไปเจอสินแสท่านหนึ่งให้คำแนะนำเรื่องเอ่อศรัทธาและพลังงานชีวิตประมาณนี้ค่ะ แล้วนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาสนใจเรื่องนี้จริง ๆ จังๆ ขึ้นมา
อือหือ
การขอพรทำบุญ ดูดวงอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ การหันไปทางจิตวิญญาณตอนเจอปัญหานี่ เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยนะ คืออาจจะหาทางออกให้ปัญหาส่วนตัว ปัญหาอาชีพที่วิธีเดิมๆมันแก้ไม่ได้ ก็เลยหันไปพึ่งความเชื่อ หรือหาคำอธิบายให้สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
แล้วเครื่องมือที่ทำให้ชื่อเอจักรพรรดิดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาเลยก็คือโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละค่ะ เขาสร้างเพจ Facebook ชื่อเอจักรพรรดิขึ้นมาเลย
ครับ พลังของออนไลน์นี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ ใช้เป็นช่องทางเผยแพร่ความรู้ พิธีกรรม การทำนายต่างๆ ซึ่งตอนนี้เพจเขามีคนตามเอ่อสองล้านสี่แสนกว่าคนแล้วนะคะ
โห สองจุดสี่ ล้าน เยอะมากนะครับ ครับ บทบาทของออนไลน์นี่สำคัญจริง ๆ มันทำให้เข้าถึงคนเยอะมาก เร็วมาก โดยไม่ต้องผ่านสถาบันศาสนาแบบเดิม ๆ เลย มันสะท้อนการปรับตัวของความเชื่อยุคใหม่นะ แล้วก็เกิดสิ่งที่เรียกว่ากูรูดิจิตอลขึ้นมา ที่สร้างอำนาจ สร้างความน่าเชื่อถือผ่านออนไลน์นี่แหละ ซึ่งก็มักจะผสมผสมกันไปนะ ระหว่างให้คำปรึกษาทางใจ กับการขายของไปในตัว
นอกจากออนไลน์แล้วนะคะ เขาก็ขยายมาสู่โลกจริง ๆ ด้วย มีการตั้งจักรพรรดิเทวาลัย ที่เขตประเวศกรุงเทพเป็นเหมือนศูนย์กลางเลยค่ะ
อ๋อ มีสถานที่จริงด้วย
ค่ะ แล้วก็มีการตั้งบริษัทชื่อจักรพรรดิมั่งคั่งจำกัดด้วยนะคะ ซึ่งจดทะเบียนทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตเครื่องประดับจากอัญมณีเทียมของที่ระลึกอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ มีบริษัทรองรับชัดเจน ครับ อันนี้น่าสนใจมาก มันเป็นโมเดลธุรกิจแบบผสมผสานเลยนะ คือเพจ Facebook ก็เหมือนเป็นฝ่ายการตลาด สร้าง community ออนไลน์ไป ส่วนเทวาลัยก็เหมือนหน้าร้าน สถานที่จัดกิจกรรม สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วบริษัทก็มาดูแลเรื่องการผลิต ขายของ ทำธุรกรรมต่างๆ มันเหมือนเป็นการเอาแนวคิด vertical integration คือคุมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำมาใช้กับธุรกิจความเชื่อเลยนะ น่าสนใจมากครับ
ทีนี้มาดูเรื่องสินค้าบริการกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห หลากหลายมากเลยค่ะ ตั้งแต่พิธีกรรมใหญ่ ๆ ชื่อเฉพาะเฉพาะเลยอย่าง พิธีปวิตรยาตรา หรือ สิบห้า มหาตันตราอะไรแบบนี้ค่ะ
ชื่อดูขลังดีนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพิธีที่คนไทยอาจจะคุ้นๆหน่อยอย่างลงณหน้าทอง ล้างดวงก็มีค่ะ
อ๋อ อันนี้พอคุ้นเคย
แล้วก็มีบริการพิเศษแบบ วี ไอ พี ด้วยนะคะ คืออัญเชิญดวงไปทำพิธีถึงอินเดียเลย
ไปถึงอินเดียเลยเหรอครับ อันนี้ก็คงเจาะกลุ่มลูกค้าระดับบนหน่อย ครับ การตั้งชื่อให้มันดูแปลกๆ หรืออ้างอิงต่างประเทศเนี่ย มันช่วยเพิ่มความรู้สึกลึกลับนะ เพิ่มมูลค่าในความรู้สึกได้เหมือนกัน และการไปทำพิธีถึงอินเดีย ก็ยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ว่า เออ เขามีความเชื่อมโยงกับอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นั่น เป็นการผสมความเชื่อไทยกับฮินดูที่เห็นบ่อยๆในสายมูยุคนี้
แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง เขาเรียกว่าค่าครูใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนใหญ่จะใช้คำนี้
มีหลายราคามากเลยค่ะ ตั้งแต่รายเดือนเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็มี หรือพิธีพิเศษหน่อยก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อือหือเลขสวย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแพ็กเกจแพงขึ้นไปอีก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือเคยมีถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็มีนะคะ
โอ้โห มีหลายระดับราคาเลย
ค่ะ มีตัวอย่างโปรโมชั่นหนึ่งน่าสนใจ คือชุดพิธีมันตรา ค่าพิธี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่เขาบอกว่าจะได้ประทีปสุกิติมามูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า กับขวัญถุงมหาเทพมูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า รวมๆแล้วของที่ได้ดูมีมูลค่ามากกว่าค่าครูที่จ่ายไปอีกค่ะ
ครับ การตั้งราคาแบบนี้มันมีกลยุทธ์นะ คือมีหลายระดับราคาก็จับลูกค้าได้หลายกลุ่มเนาะ ใช้เลข เก้า ก็เป็นจิตวิทยาการตั้งราคาอยู่แล้ว ส่วนการให้ของที่ดูมีมูลค่าสูงกว่าค่าครูเนี่ย มันทำให้คนรู้สึกคุ้มไงครับ ได้อะไรจับต้องได้กลับมา มันเปลี่ยนจากการทำบุญเฉยๆ มาเป็นการซื้อขายที่ชัดเจนขึ้น คนยุคนี้อาจจะรู้สึกโอเคที่จะจ่ายมากกว่า
พอมีชื่อเสียงมีคนตามเยอะก็แน่นอนว่าต้องมีประเด็นดราม่า การตรวจสอบจากสังคมตามมานะคะ เริ่มจากคลิปที่มีคนเยอะๆ หมอบกราบตอนลงจากรถ อันนั้นเป็นไวรัลเลย
อ๋อจำได้ครับคลิปนั้นเป็นประเด็นร้อนเลย
ค่ะ อาจารย์เอกก็ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้บังคับนะ เป็นความรักความศรัทธาที่เขามีให้ แล้วต่อมาก็บอกว่าเป็นคลิปเก่าต้องสองปีก่อนนู่น ซึ่งเขามองย้อนไปก็ว่าเออ มันเป็นความผิดพลาดของเขาตอนนั้น
ครับ เรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามในสังคมนะ เรื่องอำนาจทางจิตวิญญาณ การบูชาตัวบุคคลคำชี้แจงของเขาก็เป็นการจัดการภาพลักษณ์ล่ะครับ เพื่อเลี่ยงการถูกมองว่าเป็นลัทธิไป
แล้วก็มีอีกเรื่องที่ดังมากๆ คือพิธีน้ำล้างดวง ที่มีคลิปออกมาว่ารดน้ำใสๆลงไปแล้วน้ำกลายเป็นสีดำปี๋เลย
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่โต
ค่ะ เรื่องนี้อาจารย์เอก็ไปออกรายการโหนกระแสเลยนะคะ แล้วก็ยอมรับว่าที่น้ำมันดำน่ะ เพราะมีข้าวสารย้อมสีใส่ไว้ในขันก่อนแล้ว
อ้าวยอมรับเลยเหรอครับ
ยอมรับค่ะ บอกว่าผิดเองที่ไม่ได้บอกคนเข้าร่วมก่อน แล้วก็บอกว่าหยุดทำพิธีแบบนี้ไปแล้ว
โห อันนี้กระทบความน่าเชื่อถือเต็มๆเลยนะ การยอมรับแบบนี้ แต่การที่เขายอมรับตรงๆ แล้วบอกว่าหยุดทำแล้ว ก็อาจจะเป็นการพยายามกู้ความเชื่อมั่นกลับมาเหมือนกันนะ เป็นการ damage control
ยังมีอีกค่ะ เรื่องหน้ากากพระแม่ทุรคาที่อาจารย์เอเคยบอกว่ามูลค่า สิบ ล้านบาท ได้มาจากการนิมิต
สิบ ล้าน
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้มีนักข่าวไปคุยกับช่างที่ทำหน้ากาก ช่างบอกว่าราคาจริงๆน่ะ ไม่ถึงหลักแสน
อ้าวไม่ตรงกันซะแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ช่างก็บอกราคาเป๊ะๆไม่ได้นะคะ เพราะเป็นข้อมูลลูกค้า
ครับ เรื่องนี้ยิ่งทำให้คนสงสัยเข้าไปใหญ่เลยนะ เรื่องความน่าเชื่อถือความไม่ตรงกันของข้อมูลราคามันก็ชี้ว่า เอ๊ะ อาจจะมีการพยายามสร้างมูลค่าให้วัตถุมงคลเกินจริงหรือเปล่า เพื่อประโยชน์ทางการค้าหรือเพื่อสร้างภาพลักษณ์ตัวเอง
แน่นอนว่าเรื่องทั้งหมดนี้ก็มีเสียงสะท้อนจากสังคมหลายด้านเลยค่ะ ฝั่งคนที่ยังศรัทธาก็มีเยอะนะคะ เขาก็ยังสนับสนุนบอกว่าชีวิตดีขึ้นเพราะทำตามคำแนะนำอาจารย์เอ ขณะที่ฝั่งนักวิจารณ์ อย่างพระพยอม ท่านก็ออกมาเตือนสติว่ารวยจริงมันไม่ได้มาจากการไหว้อย่างเดียว ต้องทำงานด้วยขยันด้วย
ครับ เป็นข้อคิดที่ดีครับ
ส่วนนักวิจารณ์ทางสังคมอย่างคุณแพรรี่ไพรวัน ก็ตั้งคำถามแรงๆเลยว่า การหากินกับความเชื่อแบบนี้มันโอเคไหม อดีตพ่อค้าครีมมาตั้งตัวเป็นผู้พิเศษเนี่ยนะ แล้วก็สงสัยเรื่องเงินทุนสร้างเทวาลัยด้วยว่ามาจากไหนเยอะแยะ
อืม ประเด็นคุณแฮร์รี่นี่ก็ตรงไปตรงมาดีครับ
ค่ะ แล้วคนทั่วไปในเน็ตก็มีความเห็นหลากหลาย บางคนก็บอกไปไหว้พ่อแม่ดีกว่าไหม บางคนก็มาเตือนภัยเรื่องเพจปลอมที่แอบอ้างชื่ออาจารย์เอไปหลอกคนอื่นอีก
ครับ ปัญหามันก็เยอะเหมือนกันนะ ประเด็นเรื่องสื่อก็น่าสนใจนะครับ คือไอ้เรื่องดราม่าต่างๆ เนี่ย สื่อหลักก็เล่นข่าวกันเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ออกข่าวแทบทุกช่อง
แล้วอาจารย์เอเองก็ใช้สื่ออย่างรายการโหนกระแสในการชี้แจง ซึ่งถึงแม้ข่าวส่วนใหญ่จะดูเป็นลบนะ แต่มันกลายเป็นเหมือน พี อาร์ ฟรีให้คนรู้จักชื่อ เอ จักรพรรดิไปทั่วเลย
จริงด้วยค่ะ กลายเป็นยิ่งดัง
ครับ แล้วการตอบโต้แบบระวังระวัง เช่น ยอมรับเรื่องข้าวสาร ก็เป็นการควบคุมสถานการณ์ไป การออกสื่อเลยเป็นทั้งวิกฤตและโอกาส ให้เขาได้แก้ต่างในมุมตัวเองด้วย มาแสดงให้เห็นว่ายุคนี้ชื่อเสียก็อาจจะถูกใช้ขับเคลื่อนแบรนด์ได้เหมือนกัน ถ้าจัดการดีๆ
ทีนี้เราลองมามองภาพรวมกันหน่อยดีไหมคะ ว่าทำไมแนวทางของอาจารย์ เอ ถึงเข้าถึงคนได้เยอะขนาดนี้ ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากเรื่องราวชีวิตเขาเองนะคะ ที่แบบมีครบเลย สู้ชีวิต ล้มเหลว กลับมาสำเร็จ มันสร้างแรงบันดาลใจได้
ครับ พลังของสตอรี่นี้สำคัญมาก
แล้วเขาก็นำเสนอสิ่งที่เหมือนเป็นทางลัดหรือทางออกให้ปัญหาชีวิต ผ่านความเชื่อ ซึ่งมันอาจจะไปตอบโจทย์คนที่กำลังเอ่อรู้สึกไม่แน่นอนกับเศรษฐกิจกับสังคม ขาดที่พึ่ง ต้องการอะไรมาช่วยควบคุมชีวิตตัวเองได้บ้าง เรื่องของเขาก็เลยเหมือนเป็น blueprint สู่ความสำเร็จ ที่ต้องพยายามด้วย แล้วก็เสริมดวงไปด้วยอะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ แล้วโมเดลธุรกิจของเขาเนี่ยมันก็คือภาพสะท้อนของเศรษฐกิจสายมูที่โตมากในไทยเลยนะ การตั้งราคาหลายแบบขายวัตถุมงคล ใช้ช่องทางดิจิทัล มีบริษัทรองรับมันคือการทำให้ความเชื่อกลายเป็นระบบเป็นธุรกิจมากขึ้น
อ๋อ เศรษฐกิจสายมู
ครับ มันเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆให้เป็นสินค้า เป็นบริการที่จับต้องได้ ตอบสนองความต้องการทางใจของคนยุคใหม่ โดยใช้หลักการบริโภคนิยมเข้ามาทำให้ศรัทธามันซื้อได้หรือลงทุนได้นะครับ
แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันก็มีพื้นที่สีเทาๆ อย่างที่เราคุยกัน ทั้งเรื่องกฎหมายเรื่องจริยธรรม การยอมรับเรื่องข้าวสารย้อมสี เรื่องมูลค่าหน้ากากที่ไม่ชัดเจน มันก็ทำให้คนตั้งคำถามเรื่องความซื่อสัตย์ความโปร่งใส
ครับ ประเด็นพวกนี้มันอ่อนไหว
ไหนจะมีเรื่องเพจปลอมอีก แล้วการที่เขาต้องมีทนายคอยแนะนำก็แสดงว่ามันมีความเสี่ยงทางกฎหมายอยู่จริง แล้วก็เหมือนยังไม่มีกฎระเบียบอะไรมาชี้ชัดๆ กับธุรกิจแนวนี้ด้วย
ใช่ครับ ธุรกิจสายมูมันอยู่กึ่งๆ ระหว่างศาสนา ความเชื่อกับธุรกิจ การมีทนายก็เป็นการจัดการความเสี่ยงไป แต่คำถามด้านจริยธรรม ความเหมาะสม หรืออาจจะผิดกฎหมายไหม มันก็ยังอยู่ มันก็นำไปสู่คำถามใหญ่ขึ้นนะว่า แล้วความรับผิดชอบต่อสังคมล่ะ ของคนทำธุรกิจแบบนี้อยู่ตรงไหน แล้วรัฐหรือสังคมควรจะมีกรอบกำกับดูแลที่ชัดเจนกว่านี้ไหมสำหรับการเอาความเชื่อมาทำธุรกิจ ซึ่งก็น่าคิดต่อนะครับ
สรุปแล้วนะคะ เรื่องราวของอาจารย์เอจักรพรรดิเนี่ยถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ ในการทำความเข้าใจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างศรัทธาความเชื่อ กับธุรกิจในยุคดิจิทัล เรื่องราวชีวิตส่วนตัวเขาถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างแบรนด์ที่ทรงพลังมาก เขาเป็นทั้งนักธุรกิจที่เก่งนะ รู้จักใช้เรื่องเล่า ใช้การตลาดดิจิทัล ใช้กลยุทธ์การค้า ในขณะเดียวกันก็เป็นผู้มอบความหวังที่พึ่งทางใจให้คนจำนวนมาก ท่ามกลางการตรวจสอบข้อกังขาต่างๆ ที่ก็มีมาตลอด
ครับ บางทีสิ่งที่น่าสนใจที่สุดอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียว แต่เป็นบทเรียนที่สะท้อนว่าความเชื่อ การค้า และสื่อมันหลอมรวมกันได้ยังไงในยุคนี้ เพื่อสร้างผู้นำความเชื่อแบบใหม่ ๆ ขึ้นมา ที่อาจจะเป็นส่วนผสมของทั้งกูรู นักการตลาด แล้วก็นักสร้างความบันเทิงไปในตัว
ในโลกที่คนจำนวนไม่น้อยเลยกำลังมองหาทางลัด มองหาความหวัง ความแน่นอนในชีวิตเนี่ย เราจะมีวิธีแยกแยะได้ยังไงคะ ระหว่างคำแนะนำที่มันมาจากความหวังดีจริง ๆ กับกลยุทธ์การตลาดที่เขาทำมาอย่างดี โดยเฉพาะเวลาที่มีการใช้เรื่องราวชีวิตที่น่าเห็นใจ หรือสร้างประสบการณ์ที่มันดูอัศจรรย์มาโน้มน้าวใจเรา แล้วสุดท้ายเนี่ยความรับผิดชอบต่อผลที่มันเกิดขึ้น มันควรจะอยู่ที่ใครกันแน่ ระหว่างคนที่ให้คำแนะนำหรือคนที่ไปแสวงหาคำแนะนำนั้นเอง เป็นคำถามที่น่าจะลองเก็บไปคิดกันต่อดูนะคะ